สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ให้กับคน 7 วันเกิดนะคะเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบ คนวันอาทิตย์มี 6 ดาบนะจ๊ะมีHermit นะคะมี เด็กถือไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าเขาบอกว่าวันนี้ทุกอย่างนะมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะฮะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะความรู้ความสามารถที่คุณมียังคงช่วยเหลือตัวคุณเองได้ดีเสมอนะคะนะหากรออะไรอยู่ยังคงต้องรอต่อไปอีกสักระยะหรือเขาบอกว่าคุณมีบริวารที่ดีนะฮะคอยช่วยเหลือและไว้ใจได้นะจ๊ะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์หน่อยนะคะนะเรื่องของการเงินต้องแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆเขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ manage การเงินให้ดีเทียวนะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ3ใบนะคะ <coughs> ทานโทษค่ะ จันทร์มี2เหรียญนะคะ มี1ดาบนะคะ และ2ดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์นะวันนี้นะอาจมีเรื่องของการเดินทางก็เป็นได้นะถ้าไม่ใช่เรื่องของการเดินทางอาจจะได้เรื่องของการเงินที่ดีนะคะมีเงินเข้ากระเป๋านะคะหรือการหมุนเวียนทางด้านการเงินยังคงสภาพที่ดีอยู่นะคะวันนี้นะทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ดึงดาบนะคะทุนจะชนะทุกสิ่งแหละนะวันนี้ก็เรื่องร้ายหรือเรื่องที่ฝ่าฟันกันมานานนะคะรอกันมานานนะคะก็จะ ได้รับความสำเร็จแล้วนะคะประมาณนี้นะคะนะมี2ดาบนิดนึงก็ระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือว่าเรื่องของการคิดไม่ออกบอกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้วันนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกให้ตัดสินใจในวันพรุ่งนี้นะคะขอให้ take time นิดนึงนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าเหนื่อยชีวิตมี challenge นะคะนะแต่สู้ต่อไปแล้วคุณจะสำเร็จได้ดีค่ะนะคะต่อไปคนวันอังคารนะคะ อังคาร3ใบอังคารมี2ถ้วยนะคะ10เหรียญจ้านะคะ และ อัศวินเหรียญอีกนะเขาบอกว่าคนวันอังคารวันนี้ได้รับการสนับสนุนดีนะคะจากคู่นะไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่รักคู่สมรสต่างๆนะคะนะคนไม่สบายไปหาหมอก็จะเจอหมอดียาดีคนโสดอาจมีโอกาสพบรักพบคู่นะอาจจะมีคน ที่เป็นทีมงานบริวารหรือว่าครอบครัวแนะนำให้นะคะนะ ทีนี้เรื่องของการเงินการเงินก็ดีปังมากนะคะนะรอเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นหรือบางคนอาจจะได้ลาภจาก ครอบครัวบริวารบุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ระวังเรื่องของอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดสารพังร่างกายและสุขภาพด้วยนะคะต่อไป คนวันพุธนะคะ พุธ3ใบนะคะ พุธมี4ดาบนะจ๊ะ มีเดทนะคะ มี8ถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่คุณไม่สบายเจ็บป่วยนะคะนะบางทีไม่สบายนอนอยู่บ้านแล้วก็ต้องขยับไปที่โรงพยาบาลแล้วเพราะไม่ไหวไปหาหมอซื้อยากันเองไม่ถูกโรคแหละนะไปหาหมอนิดนึงนะคะก็จะถ้าไปหาหมอก็ดีแหละนะเพราะว่าจะได้หายคุณนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งคุณนอนอยู่อย่างนี้มันจะเป็นเยอะนะคะนะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่สบายนอนสมอยู่บ้านไปหาหมอค่ะหาคนพาไปนิดหนึ่งนะหรือวันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการได้พบหมอพบแพทย์นะคะนะ นะคะแล้วก็อาจจะเป็นบางคนเนี่ยเป็นวันหยุดแต่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะพาคุณแม่ไปหาหมอนะคะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะนะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะอยากไปไม่อยากไปก็ต้องไป <laughs> ประมาณนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ เขาบอกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะใช้ความรู้ความสามารถที่มีแก้ไขสถานการณ์ของตัวเองให้ได้นะคะเพราะว่าคุณเก่งอยู่แล้วนะคะนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรักษาตัวเองได้นะถ้าไม่สบายต้องไปหาหมอนะคะนะหรืออีกในหนึ่งนะคนไม่สบายอาจจะเป็นหมออยู่ใช่ไหมไปให้เพื่อนช่วยนิดนึงก็ดีนะคะนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้อาจจะมีเรื่องของ เขาบอกว่าไม่สบายแต่ก็ต้องเดินทางหรือว่าต้องไป รับผิดชอบเรื่องของการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีนะสุขภาพฉันไม่ดีฉันก็ต้องเดินทางอีกอะไรอย่างเงี้ยแย่ชะมัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นได้นะจ๊ะต่อไป คนวันพฤหัสนะคะ พฤหัสมี High Priestess นะคะ มี Devil อีกนะคะ และอันนั่นนั่นนั่นนะคะสี่ไม้เท้านะคะนะมันออกมาเรื่องชู้สาว ออกมาเรื่องของความรักนะคะออกมาเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร ความเสน่หา <laughs> ประมาณนั้นนะคะนะ อย่าไปชู้สาวกับใครเนาะนะคะอาจจะเป็น สองคนก็ได้สามคนก็ได้ต้องระวังสามคนนะถ้าสามคนต้องระวังนิดนึงนะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ การที่บางทีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะนะเป็นหลวงเป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีเรื่องเข้ามามันมีกลิ่นของความอย่างเงี้ยนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะเดี๋ยวฉันพูดมากเดี๋ยวคุณจะกลับไปทะเลาะกับแฟนคุณฉันก็ไม่อยากพูดมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องดูดีๆว่าเราไปคบคนมีคู่หรือเปล่านะคะหรือตัวเราเนี่ยนะมีคู่อยู่แล้วแล้วไปเจ้าชู้กุ้มกลิ่มกับคนอื่นหรือเปล่านะคะนะเพราะมันมีความ passion เห็นไหมมี Devil อย่างเงี้ยนะมันมีความ passion สูงนะอยากได้อยากมีไปหมดนะขนาดบางทีมีที่บ้านอยู่แล้วก็ยังพอออกมาข้างนอกฉันโสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะนะออกจากบ้านปุ๊บโสดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องของการเสน่ห์มีความเสน่หานะคะนะมีเสน่ห์ดึงดูดนู่นนี่นั่นนะคะนะหรือบางคนนะไปเจอกันตามงานนะแล้วก็ปิ๊งเขา ดูสืบกันด้วยนะว่ามีแฟนกันหรือยังตัวคุณมีแฟนอยู่แล้วก็พยายามอย่าไป ทำอะไรที่มันเป็นภาระผูกพันในภายภาคหน้านะคะเพราะมันต้องมีเรื่องแน่นอน <laughs> นะคะวันนี้อาจได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลนะคะงานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานแต่งงานตามนั้นเลยนะเรื่องของหน้าที่การงานบ้านช่องห้องหอดีแต่เรื่อง passion เนี่ยต้องระวังความเดือดร้อนในวันข้างหน้านะคะ ไพ่ค่ะพิเศษออกมาเขาบอกวันนี้ระวังเรื่องของอาการหงุดหงิดนะคะปวดท้องปวดไส้กดแก๊สในกระเพาะเยอะนะจ๊ะตามนั้นต่อไป คนวันศุกร์นะคะ ศุกร์3ใบ ศุกร์มีเดินทางนะ8ถ้วยนะคะ มี เยเจถือดาบเนี่ยนะ นะคะแล้วก็ อัศวินเหรียญนะจ๊ะเขาบอกว่าวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะจ๊ะบางคนอาจจะต้องหยุดงานตัวเองไปทำงานแทนเพื่อนบางคนไปทำงานแทนใครต้องเดินทางไปหรือต้อง ย้ายไปประจำที่นู่นที่นี่ไปอยู่ชั่วคราวอะไรเงี้ยนะไปทำงานแทนเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนต้องละงานตัวเองแล้วก็ต้องไปทำให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มีเรื่องของอารมณ์นะตึงๆอยู่บ้างตัวคุณอะ <laughs> ไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่นะคะนะแต่เรื่องการเงินดีค่ะนะคะจะมีคนนำเงินมาให้นะหรือได้โชคลาภการเงินดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะวันนี้แต่ใช้ความอ่อนน้อมสยบความเคลื่อนไหวแล้วคุณจะทำสำเร็จทุกอย่างเลยแต่เหนื่อยนิดนึงวันนี้ได้อะไรไม่มักไม่ได้มาง่ายๆนะจ๊ะนะเจออะไรกินอะไรคุณจะกินของแข็งของหินเสมอนะจ๊ะตามนั้นนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ เสาร์มี8ดาบนะจ๊ะมาเลยผูกมาเลยนะคะ มีเฮอร์มิสนะคะ แล้วก็7เหรียญนะจ๊ะ <laughs> นะเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะคะนะทำอะไรตัดสินใจอะไรพูดจาอะไรออกไปนะคะนะมันบางทีมัน ไปผูกมัดรัดตึงตัวคุณนะคะในอนาคตหรือในวันนี้แหละที่ผ่านมาคุณอาจจะทำอะไรไว้ซึ่งมันเป็นผลทำให้คุณ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะ performance ลด <laughs> นะคะนะเขาเรียกว่าความ smooth ความคล่องตัวมันไม่มีนะคะนะมันหน่วงมันอึดอัดนะคะมัน เขาเรียกว่าทำให้คุณเนี่ยเหมือนก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไปรับปากรับคำนะคะนะไว้นะคะนะ บางทีก็คือผูกมัดตัวเองอะไว้กับสิ่งต่างๆพัฒนาการต่างๆนะคะนะ วันนี้ก็ตัวเองเนี่ยนะก็ต้องใช้ ความรู้ความสามารถที่มีเอาตัวรอดไปนะคะนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะรอคอยอะไรอยู่ก็ยังต้องรอต่อไปอีกนะคะยังไม่ได้นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ บริวารให้โชคให้คุณอาจได้รับข่าวดีหรือกำลังใจดีๆจากบริวารนะจ๊ะตามนั้นเลย จบแล้วนะคะ7วันเกิดนะเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ